หมายสารจากกระเทย เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำหยาบที่เผลอพูดลงไป ยังไงก็อย่าไปพูดกับคนอื่น ผู้ใหญ่ละถ้าไม่อยากโหนกแตก Hi สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกม Identity V กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวสกิน COA ของโจ๊กเกอร์กันเนาะ ก็จะเป็นสกินทองเลยนะ ซึ่งสกินนี้เนี่ยก็มีน้องๆขอมาตั้งนานแล้วนะ มาเป็นแบบเดือน 2 เดือนแล้วเนาะฉันเพิ่งมาทำนะ ก็ผมว่าน้องที่ขอนั้นจะมาดูคลิปของฉันในครั้งนี้นะ แล้วนะ มาทุกคนเราเจอห้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เล่น Hunter เมื่อไหร่ก็คือแบบห้องจะหาเร็วกันเป็นพิเศษเลยนะ แล้วอีนั่นน่ะนางอะไรอะนางอมอ้อ Oh my gosh ไม่ได้เลย นางอมอะไรก่อน อมเขะอมเขะ <laughs> อยู่อ้ายแล้วสุดท้ายนะก็ไม่กดอ่ะ โอ้โห ชื่อก็แบบ ชื่อคือหลุดโลกมากไม่ได้ไม่ได้บงบงบงมา เราโฟกัสกันที่สกินโจ๊กเกอร์ของเราดีกว่า ก็เป็นสกิน COA เนาะ ก็สกินนี้ก็มานานแล้วนะทุกคน อีกไม่นานนี้ก็จะเป็นเทศกาลของ COA ที่จะกลับมาอีกครั้งเนาะ ก็จะเป็นสกินทองของเกอิชานะ ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ไหมเพราะว่าครั้งที่แล้วก็เป็นสกินกวางเนาะ ก็สุ่มไม่ได้เหมือนกัน สุ่มได้สกินโจ๊กเกอร์นะ เหมือนจะเป็น COA ของ 2018 เนาะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ของ 2019 หรือเปล่า สักอย่างหนึ่งแล้วแหละจำไม่ได้ละอะยังไงก็ไปดูกันในเกมกันเลย มาทุกคนเรามาอยู่กันในเกมกันแล้วนะ ด่านนี้เราก็เจอเป็นด่านโบสี่ชาติ โอ้โห ด่านนี้สำหรับฉันฉันก็ชินมาก แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเล่นด่านนี้เก่งมากๆ เพราะว่า <laughs> มันเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะแคบเนาะ ไม่ได้กว้างมากอ่ะเดี๋ยวยังไงมาขัดจรวดกันก่อนนะ ซึ่งฉันไม่ได้เล่นโจ๊กเกอร์มานานแล้ว ไม่รู้ว่าฝีมือการเล่นเนี่ยจะ drop ลงมากน้อยเพียงใดนะ เรามาดูระหว่างที่ฉันเล่นเนี่ยก็มาดูสกินกันด้วยนะทุกคนว่าแบบลักษณะสกินเป็นยังไงเนาะถามว่ามันสวยไหมสำหรับฉันก็ได้อยู่อ้ายพาไม้ใส่ฉันนางนี่ลายมากโอ้โห แต่สกินนางสวยสู้ฉันไม่ได้หรอกมา ยังไงก็เดี๋ยวเราจะพุ่งตามนางไปเลยนะโอ๊ยขัดสิขัดขัดขัด ขัดจรวดไปค่ะ สกินนี้ตอนที่ฉันได้มาแรกๆก็คือแอบน่ากลัวนะพุ่งผีย่าจะหนีไปไหนฉันไม่ปล่อยให้แกไปไหนหรอกหรือเห็นรอยเท้าแล้วนางอยู่ไหนอะ ไหนโอ้ยชนไม่เนียนเห็นริวโอ้ยตีไม่โดนโอ้ยโอ้ยโดนทำไมโดนได้ไงก่อนมันควรที่จะออกมาแล้วป้าทุกคนโอ้โหโดนอีกแล้วโดนพับไม้อีกแล้วหน้าฉันโอ้ย พังลูกบอลมัน มันเก็บทันไม่เป็นไรไอ้แผลอยู่เลิศ ขอละขอชนะโอ้ยฉันเผลอกดบิงไม่ได้เผลอหรอกตั้งใจเลยแต่มันพลาด ฉันก็เลยบอกว่าเผลอโอ้ยโดนแกลูกบอลแกไม่เหลือละพังเลย แกคิดจะลงกับโจ๊กเกอร์มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ เออหือมาถึงฉันจะไม่ได้เล่นนานแต่ว่าฝีมือฉันก็ได้อยู่มาขัดจรวดรอเลยดูซิว่านางจะฉีกไปได้ไกลขนาดไหนเห็นไหมสุดท้ายก็ฉีกได้แค่แถวๆนี้แหละ เอานางเตรียมง้างนางเตรียมง้างน่ากลัวมากยังไงยังไงพุ่งยังไม่พุ่งยังไม่พุ่งอย่าพุ่งแล้วหลาวอ้ายอุ้ยนางใช้บอลสตาร์อะพังบอลนางไปก่อนเลย เดี๋ยวนางจะใช้บอลนางเดี๋ยวขี้โกงอ้าวตรงนี้ทางโล่งๆทางโล่งๆง้างตีโดนล้มมีเก้าอี้อยู่ใกล้ๆนี้ด้วย มาจ้าไม่รอด นั่งคนแรกเครื่องเหลือ2เครื่องหาเลยล่ะทำไมเครื่องมันเร็วจังเลยอ่ะ มีอันนึงก็ขาดอันนึงไปก่อนนะแล้วตรงนั้นมีนางแพทริเซียไม่เนียนอ่ะคือแบบโป๊ะไม่ไหวเห็นแล้วอ่ะ แล้วยังไงนางแพทริเซียนี่มีเซนส์มั่นไงมีเซนส์มั่น มีเซนส์มั่นก็เธอเลยช็อกไป ฮันเตอร์เห็น จะอยู่ว่าแบบกำลังจะมาช่วยแบบนี้ก็ง้างรอเลยสิคะ <laughs> รู้สึกถึงชัยชนะทุกคนรอบนี้ฉันรู้สึกถึงชัยชนะ ต่อไปนางน้ำหอมมาง้างรอเลยไม่ต้องฉีดฉันไม่ เลิศเลิศมากล้ม2กับคนอยู่บนเก้าอี้อีกหนึ่งมานางแพทริเซียมันนั่งเก้าอี้นี่เลย ตรงนี้น่ะเป็นสถานที่ฉันเอาให้แกเลยนะ <laughs> ส่วนนางคริกเก็ตน่ะอุ๊ยต้นเกมก็คือจุกดีนะแต่มาเล่นพลาดกันขนาดนี้ก็ไม่ไหวเด้อแต่เครื่องมันเหลือ2เครื่องอะทุกคนคือตอนนี้เกมอาจจะไม่แบบนี้แต่แบบบางทีฉันก็เล่นประมาทไปมันอาจจะแพ้หรือว่าอาจจะเสมอได้เลยอันนี้พูดจริงๆนะเพราะว่าฉันมีประสบการณ์ด้านนี้มาเยอะแล้วยังไงตรงนั้นมันมีคนไปช่วยกันโอ้ my god ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมอีนักโทษ อีนักโทษยังไงง้างล้อโอ้ยโดนช็อต ตีเก้าอี้อ้ายตีเก้าอี้จริงด้วยโอ้โห นึกว่าจะเทอร์ช็อต พุ่งตามนางแพทต่อโอ้ย นางแพทนอนแก้ทางโจ๊กเกอร์อ่ะบิงติดฉันบิงทำไมก่อนโอ้โหเอะอะเอะอะก็บิงไงเป็นไงบิงพลาดเลยโอ้โห เอาละเริ่มลนละจังหวะนี้ฉันเริ่มลนละใครเล่นฮันเตอร์เราไล่แล้วชอบลนเหมือนฉันบ้าง <laughs> พุ่งเลยยา แพท โดนอยู่มานั่งเก้าอี้ที่สุสานต่อเลยหล่อน จะไปไหน แล้วรอบนี้เนี่ยเหมือนแพทริเซียจะตายเราหรือยังตายเราไม่เอ่ยถ้าตายเราคือเลิศมากขัดจรวดรอเลย อ้าวยังไม่ตายอ้าวเฟส2อยู่หูแบบนี้คือเราต้องไล่อีกนานเลยแล้วเครื่องเหลือเครื่องเดียวทุกคน โอ้โห แบบนี้ฉันคิดว่าเครื่องน่าจะจุดทันนะเห็นไหม มันจะมีเซนพลาดนิดนึงเว้ยสำหรับฉัน ถ้าฉันเอาตัวละคร นักบูน้ำหอมอะไปไว้บนเก้าอี้เมื่อกี้ แล้วก็เฝ้าเก้าอี้ก็คือเลิศแล้วอะก็คือแบบกลับมาเอานางแพททำไมโอ้โหยนักโทษโดนไปก่อน แกเขาวิ่งไปช่วยกันแล้วหยุดหยุดโอ้ยนักโทษฉันเอาแกก็ได้มะ เอาแกก็ได้เคยจะจุดไหมเอาจุดทันอีก เราว่าเราไปไล่แพทริเซียตอนนี้น่าจะไม่ทันละเรามาไล่นางนี่ต่อเลยดีกว่าฉันไม่แน่ใจว่าตอนนี้แพทริเซียเขาวิ่งไปไหนกันแล้ว อ้าวเราอยู่ด้านหน้านี้วิ่งทับลายกันหรออ้าวแบบนี้ก็โอ้ยโดนสาบไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อกี้เราแค่พุ่งนะทุกคนมานางแพทริเซียตอนนี้นะก็ไม่มีสาบแล้วสักสาบเพราะฉะนั้นเราไล่แบบสบายสบายไปเลยพังไม้ไปก่อน ตัวโจ๊กเกอร์ฉันไม่ได้เอา perk พังไม้เร็วมามันก็พังช้าพอสมควรเลยมานะ ไหนเราจะไปไหนเราทุกคนไอ้ยนางนี่ทำให้ฉันเสียเวลามากเลยอะเนี่ยฉันควรที่จะชนะด้วยซ้ำโอ้โหออกไปกันหมดแล้วนะ พุ่งตามเลยโอ้โห ทุกคนนะนี่เราจะแพ้จริงจังเราอุตส่าห์ทำเธอเลิกเช้าหน้าเก้าอี้ได้2คนเลยนะจะแพ้มันทุเรศไปป้าต้องเสมอให้ได้ป่ะศักดิ์ศรีของการเป็น hunter ของเราต้องไม่ยอมคือแบบไม่ได้เล่นไอเดนมานานแล้วอะไม่ได้เล่นแบบ 3-4 วันอะเล่นล่าสุดก็คือคลิปอีเก แล้วแหละเราเล่น hunter ล่าสุดก็คือเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อน มาน้องแพทอ้าวเราดังพลาดแล้ว yes ถือว่าเรายังได้อยู่ทุกคนสุดท้ายตานี้ก็เสมอนะวู้ฮู้ Clap your hand เย่ยอมแพ้ไปนางหลอนเว้ยก็เป็นไหมครับทุกคนกับการเล่นตัวละครโจ๊กเกอร์ในสกิน COA ของฉันหวังว่าทุกคนจะชอบนะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย ทุกคน และเรายังมีช่องทางการติดตามอื่นๆอีกด้วยนะ